เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆน้องเข้าสู่ช่องครูโด่งพารวย ครับ ช่องครูโด่งพารวยและครูโด่งcoin จะเป็นช่องที่แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญกษาปณ์ของสะสมนะครับโดยเฉพาะช่องครูโด่งพารวยเราจะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง ธนบัตรเป็นหลักสำหรับเหรียญกษาปณ์นั้นก็จะไปโฟกัสกันในช่องครูโด่งcoin นะครับธนบัตรเราจะมาโฟกัสในเรื่อง ของ ครูโด่งพารวยสำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงธนบัตรอีกหนึ่งชนิดราคานะครับแล้วครูโด่งก็เชื่อว่าอยู่ในมือของเพื่อนๆพี่ๆน้องหลายๆคนหลายๆท่านเช่นเดียวกันนั่นก็คือธนบัตรชนิดราคา100 บาทหรือว่าในกลุ่มนักสะสมหรือว่าพวกเราท่านๆก็จะเรียกกันว่าธนบัตร100 บาทช้างแดง สำหรับ100 บาทช้างแดงนะครับจะถือว่าเป็นธนบัตรแบบที่12นะครับออกแบบมาในคอนเซปต์มหาราชนะครับ นี่วันนี้ก็เลยนำมาพูดคุยกันนะครับเพราะครูโด่งก็เชื่อว่าธนบัตรแบบนี้อยู่ในมือเพื่อนๆพี่ๆน้องหลายๆคนหลายๆท่านแล้วก็หลายๆคนหลายๆท่านก็อยากจะทราบกันดีนะครับว่าราคาปัจจุบันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครูโด่งอยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องนะครับธนบัตรแบบนี้จะมีอยู่2รุ่น2แบบนะครับซึ่งทั้ง2รุ่น2แบบนี้ราคาก็ต่างกันเพื่อนๆพี่ๆน้องหลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะครับบางคนที่ทราบแล้วก็ถือว่าเป็นการทบทวนแต่สำหรับคนที่ยังไม่ทราบนี้ก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันความรู้กันนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกันแบบนี้คร่าวๆก่อนนะครับสำหรับธนบัตรแบบนี้นะครับธนบัตรแบบนี้นะครับจะเป็นธนบัตรแบบที่12นะครับหรือว่าเราจะเรียกกันว่าธนบัตรแบบช้างแดงนะครับความกว้างอยู่ที่8เซนติเมตรและก็ความยาวอยู่ที่ 15.4 เซนติเมตรนะครับ นี่ สำหรับด้านหน้านะครับด้านหน้าสีหลักนี่ของ ธนบัตรจะเป็นสีแดงนะครับเลือดหมูมีภาพประธานเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับในหลวงรัชกาลที่9ทรงเครื่องแบบจอมทัพนะครับอยู่ตรงกลางสวยนะครับสำหรับธนบัตรชนิดนี้ แล้วก็มีรูปพระครุฑพา มีคำว่ารัฐบาลไทยสวยครับ ส่วนด้านหลังนะครับพระประธานก็จะเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ นี่ณวัดดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับด้านขวามีรูปพระครุฑพาในตำแหน่งที่ตรงกันนะครับรูปครุฑนี้ด้านหน้าด้านหลังตรงกัน คงจะไม่เจาะลึกรายละเอียดเท่าไหร่นะครับสำหรับธนบัตรชนิดนี้นะครับ ในกลุ่มของนักสะสมนะก็มีการเล่นกันอยู่แบบประปรายเหมือนกันนะครับเพราะว่าปัจจุบันสมัยก่อนนี่ราคาสูงนะครับปัจจุบันราคาก็ลงมา สำหรับธนบัตรพวกนี้นะครับ แบบนี้มีอยู่2แบบ2รุ่นนะครับก็คือรุ่นเดี๋ยวครูโด่งให้เพื่อนๆพี่น้องดูให้ชัดๆนะครับนี่เห็นไหมเอ่ย สังเกตดูเลขนะครับจะมีเลข6หลักที่อยู่ด้านบนแล้วเลข7หลักที่อยู่ด้านล่าง นี่ครับผมสำหรับเลข7หลักนะครับถ้าพูดถึงเรื่องราคานะครับราคาที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมเนี่ยถ้าเกิดผ่านการใช้เนี่ยเฉลี่ยแล้วก็อยู่เพียงแค่120บาทเท่านั้นเองปัจจุบันนะครับราคาไม่สูงแต่ครูโด่งก็ยังมองว่า ราคาจะสูงขึ้นอีก สำหรับธนบัตรชนิดนี้ถ้าเป็น UNC นะครับไม่ผ่านการใช้งานราคาก็จะอยู่ที่150 บาทไม่เกิน200 บาทนะครับสำหรับธนบัตรชนิดนี้ ปัจจุบันนะครับสำหรับเลข7หลักเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งชนิดราคานะครับก็ นี่ครับผมสำหรับเลข6หลักนะครับเลข6หลักนี่ถือว่าหายากกว่านะครับหาได้ยากกว่าเลข7หลักเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีธนบัตรแบบนี้อันดับแรกนะครับดูก่อนว่าเป็นเลข7หลักหรือเลข6หลักอันดับ2ก็มาดูว่าเป็นธนบัตรที่ผ่านการใช้หรือไม่ผ่านการใช้นะครับ สำหรับธนบัตรที่อยู่ในมือของครูโด่งนี้ถือว่าเป็นธนบัตรที่ไม่ผ่านการใช้งานเลข6หลักนะครับราคาก็สูง เมื่อปี 2559 ที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 สวรรคตใหม่ๆนี่ ครูโด่งได้มาในราคา300กว่าบาทเลยนะครับต่อหนึ่งฉบับตอนนี้ก็อาจจะลงมานิดหน่อยเฉลี่ยแล้วก็อยู่ที่ 250-300 บาทนะครับราคาปัจจุบันวันนี้ก็เลยนำมาบอกเกล่าเล่าความให้กับเพื่อนๆพี่น้องที่ใครต้องการที่จะซื้อ หรือจะขายราคาก็อยู่ประมาณนี้นะครับใครจะบอกว่าราคาเป็นพันเป็นหมื่นนี่ยังไม่ถึงนะครับถ้าไม่ใช่เป็นธนบัตรที่ error coin จริงๆจากการตัดหรือว่าจากการพิมพ์ นี่คือข้อมูลดีๆที่ครูโด่งนำมาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องหวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับผมวันนี้มีเพียงสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงกดไลค์กดแชร์ให้ครูโด่งพารวยด้วยเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ
เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want Nobody but you.